รถยนต์ไฟฟ้า DEEPAL SO7 ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปขับ และทดลองใช้ระบบ ACC และ IACC กัน สวิตมี่ DEEPAL S1 ขอนแก่น 0944157358 ไปครับ ไปเริ่มขับกันเลย เหยียบเบรก เข้าเกียร์ D นะครับ เคลื่อนตัวได้เลย เราจะเริ่มใช้ระบบ ACC หรือ Adaptive Cruise Control ได้ตั้งแต่รถเคลื่อนตัวเลยนะครับ โดยกดก้านเกียร์ลงครั้งหนึ่งนะครับ ระบบจะเริ่มทำงานทันที เปิดการใช้งานล้มเหลวครับ เพราะไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย เริ่มใช้งาน ACC นะครับ โดยการกดก้าน เกียร์ลงหนึ่งครั้งในขณะที่ขับขี่ ก็สามารถถอนเท้าออกจากคันเร่งได้เลย ระยะห่างสามารถตั้งระยะห่างได้ 4 ระดับนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มความเร็วบวกลบได้เลยนะครับ Stop and go แปรผันตามรถคันหน้า ได้อย่างเสถียรและ นุ่มนวลมากครับ ตามสเปคของตัวรถก็คือ Stop and Go จะใช้เวลาไม่เกิน 3 นาทีนะครับ ถ้าเกิน 3 นาทีไป จะเคลื่อนตัวต้องมีการกดบวกที่บนปุ่มพวงมาลัย หรือว่า เติมคันเร่ง ถึงจะกลับมาสู่การใช้งานปกติ การเพิ่มความเร็วนะครับ ให้กดที่บวก หรือลด หรือลบนะครับ เพื่อลดความเร็วครับกดค้างมันจะขึ้นทีละ1นะครับ แต่ถ้ากดครั้งหนึ่ง ไปมันจะขึ้นทีละ5สามารถเติมคันเร่งเพื่อเพิ่มความเร็วได้นะครับ แต่ถ้าผ่อนคันเร่ง ระบบจะกลับมา ตามความเร็วที่เราล็อกไว้ การยกเลิกการใช้งานก็คือดันก้านเกียร์ขึ้นไปที่ R นะครับ ก็จะเป็นการยกเลิกการใช้งาน เมื่อจะกลับมาใช้งานอีกครั้ง ให้กดไปที่บวก บนพวงมาลัยนะครับ ก็จะกลับมาใช้งานเหมือนเดิม หรือถ้ามีการแตะเบรกในระหว่างการใช้งานก็จะเป็นการยกเลิก ชั่วคราวเหมือนกัน ต่อไปเป็นการใช้งาน IACC ที่ควบคุมรถให้อยู่ในเลนด้วยนะครับ ก็คือการกดก้านเกียร์ไปที่ D 2 ครั้ง สังเกตว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้เหยียบคันเร่งครับแต่ รถควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันตามรถคันหน้า Stop and go และมีควบคุมรถให้อยู่ในเลนได้ด้วยวิธีการดูว่า ระบบ พร้อมใช้งาน พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับเราสามารถปล่อยพวงมาลัยได้เลย เส้นเลนมีความชัดเจน ใช้งานได้ ก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งและไม่ต้องจับพวงมาลัย แต่เมื่อเส้นเลนมีความเลือนเขาจะมีแจ้งเตือนให้เราคุมที่พวงมาลัยครับ ถ้าจะกลับมาใช้งานเหมือนเดิมให้สังเกตว่าพร้อมใช้งานคือพวงมาลัยขึ้นสีเขียว หลังจากหยุดการใช้งาน เมื่อเราจอดรถแล้ว สัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็นสีขาวพร้อมตัวเลข ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เมื่อเราปิดระบบออกจากรถล็อกรถ ผ่านไป5นาทีระบบจะเซตออกเป็นศูนย์เองครับผม